พรรคเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทยในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของพรรคไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะประวัติศาสตร์หรือชื่อเสียงเก่าๆแต่เกิดจากความสามารถในการปรับตัวและเข้าใจความต้องการของประชาชนในหลายมิติ พรรคเพื่อไทยมีแนวทางการทำงานที่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชนอย่างใกล้ชิด และการสร้างนโยบายที่ตอบสนองต่อชีวิตประจำวันของผู้คนในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แนวทางนี้ทำให้พรรคสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความผูกพันกับประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้พรรคเพื่อไทยได้รับความนิยมอย่างสูงคือความสามารถในการเข้าถึงประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลการใช้สื่อโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้พรรคสามารถสื่อสารแนวคิด นโยบายและความเคลื่อนไหวต่างๆ ไปยังผู้สนับสนุนได้อย่างรวดเร็วและตรงกลุ่มเป้าหมาย การมีช่องทางสื่อสารที่หลากหลายไม่เพียงแต่ช่วยให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลา แต่ยังช่วยสร้างความรู้สึกของการมีส่วนร่วมและความใกล้ชิดกับพรรคซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แฟนคลับและผู้สนับสนุนใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนานโยบายที่ตอบโจทย์ปัญหาจริงของประชาชน เช่นนโยบายด้านเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการสร้างรายได้และโอกาสทางธุรกิจให้กับคนในทุกระดับ นโยบายด้านสวัสดิการที่ช่วยให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงการดูแลด้านสุขภาพและการศึกษาอย่างเท่าเทียม และนโยบายด้านการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นที่ให้โอกาสประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและบริหารจัดการทรัพยากรของตนเอง การสร้างนโยบายที่มีความสมดุลระหว่างความเป็นไปได้ทางปฏิบัติและความต้องการของประชาชนเช่นนี้ทำให้พรรคได้รับความไว้วางใจและการสนับสนุนจากผู้คนในหลายกลุ่มอายุและหลายพื้นที่ การที่พรรคสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนได้ยังสะท้อนถึงความเข้าใจในเรื่องปัญหาท้องถิ่นและความต้องการของชุมชนต่างๆพรรคให้ความสำคัญกับการฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการจัดเวทีประชุมการสำรวจความคิดเห็นหรือการมีตัวแทนลงพื้นที่เพื่อพูดคุยและแก้ไขปัญหา สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าความคิดเห็นและความต้องการของตนมีคุณค่าและได้รับการนำไปพิจารณาอย่างจริงจัง การสร้างความสัมพันธ์เช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น แต่ยังสร้างฐานแฟนคลับที่เข้มแข็งและมั่นคง อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือความโดดเด่นของผู้นำและแกนนำของพรรค พรรคเพื่อไทยมีบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถและมีประสบการณ์ทางการเมืองที่สามารถสื่อสารกับประชาชนได้อย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย การมีผู้นำที่มีบุคลิกเป็นมิตรและเข้าถึงประชาชนได้ง่าย ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเป็นบวกและน่าเชื่อถือ การที่ประชาชนเห็นถึงความตั้งใจจริงและความสามารถในการบริหารจัดการของผู้นำ จะช่วยสร้างความมั่นใจในแนวทางการทำงานของพรรคและกระตุ้นให้เกิดการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ฐานแฟนคลับที่เติบโตของพรรคเพื่อไทยยังสะท้อนถึงความสำเร็จในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย การใช้เครื่องมือดิจิทัลและเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยให้พรรคสามารถเชื่อมต่อกับผู้คนในทุกพื้นที่โดยไม่จำกัดเพียงแค่เมืองใหญ่ แต่ยังเข้าถึงพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ห่างไกล การเข้าถึงข้อมูลและนโยบายผ่านโซเชียลมีเดีย การจัดกิจกรรมออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการทำสื่อประชาสัมพันธ์ที่เข้าใจง่าย ทำให้แฟนคลับทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของพรรคได้ ในแง่ของภาพลักษณ์สาธารณะพรรคเพื่อไทยมีความสามารถในการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน การสื่อสารที่โปร่งใสการตอบสนองต่อข้อสงสัยและปัญหาของประชาชนอย่างรวดเร็ว และการนำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับผู้สนับสนุนเก่าและดึงดูดผู้สนับสนุนใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ความสามารถในการสร้างกระแสในเชิงบวกผ่านสื่อสังคมและกิจกรรมที่เข้าถึงประชาชน ยังทำให้พรรคสามารถรักษาฐานแฟนคลับและขยายความนิยมได้ในระยะยาว ปรากฏการณ์การเติบโตของแฟนคลับและความนิยมของพรรคเพื่อไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงการที่ประชาชนต้องการพรรคการเมืองที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของตน ไม่เพียงแค่การสัญญาหรือนโยบายเชิงโฆษณา แต่เป็นนโยบายที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และมีผลกระทบในชีวิตประจำวันของประชาชน การที่พรรคเพื่อไทยสามารถปรับตัวและตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ได้อย่างเหมาะสม ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจและความเชื่อมั่นต่อพรรค และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฐานแฟนคลับเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ความสามารถของพรรคในการรักษาความสมดุลระหว่างนโยบายระดับชาติและความต้องการของท้องถิ่นยังเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความนิยม การที่พรรคสามารถเสนอแนวทางพัฒนาประเทศในภาพรวม พร้อมกับให้ความสำคัญกับความต้องการเฉพาะของแต่ละพื้นที่ ทำให้ผู้สนับสนุนรู้สึกว่าพรรคเข้าใจและใส่ใจความต้องการของตนอย่างแท้จริง การที่ประชาชนเห็นถึงความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาระดับชาติและการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ทำให้เกิดความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในระยะยาว ความนิยมของพรรคเพื่อไทยยังสะท้อนถึงความสามารถในการสร้างความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชน การที่พรรคให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการตัดสินใจและการบริหารจัดการโครงการต่างๆทำให้ประชาชนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์การพัฒนาและมีความรับผิดชอบต่อความสำเร็จของโครงการ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชน แต่ยังสร้างความรู้สึกกขององค์การเป็นเจ้าของร่วมกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แฟนคลับเกิดความผูกพันและสนับสนุนพรรคอย่างต่อเนื่อง สรุปได้ว่าฐานแฟนคลับและความนิยมที่เพิ่มขึ้นของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากการทำงานอย่างต่อเนื่อง การสื่อสารที่ชัดเจนการสร้างนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชน การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชุมชนและการพัฒนาภาพลักษณ์เชิงบวก ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้พรรคสามารถรักษาความนิยมและขยายฐานแฟนคลับได้อย่างมั่นคง ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย การใช้เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน ทำให้พรรคเพื่อไทยยังคงเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีความนิยมสูงและมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย